เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่าการสังหารอาหารเช้านั่นเองนะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่า map นี้จะเล่นยังไงนะครับทุกคนก็เหมือนจะเป็นการออกไล่ล่ากันเองหรือเปล่านะกับพวกเขาพวกนี้ ทั้ง map ก็มีอยู่เยอะอยู่นะแต่ไม่รู้คนเขาหายไปไหนหมดนะทุกคน โอเคเขามาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ๋อนี่คือห้องน้ำชาย มีใครอยู่ไหมให้เราแอบเหรอถ้าห้องน้ำหญิงแล้วมีใครอยู่ไหมโอ้ my god โอเคไม่มีนะทุกคน ตอนนี้เราเหมือนเจอคนทะเลาะกันหรือเปล่านะทุกคนตรงนี้ ใช่ไหม เขาคนอ้วนคนนี้ที่ใส่หูฟังอยู่แล้วก็ชายหนุ่มคนนี้เฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะอะไรอะเฮ้ยอะไรอะอ๋อจับคนนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวิ่งมาตามหลังตัวอะไรวิ่งมาตามหลังหรือเปล่า โอ้ my god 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 อย่าทำอะไรฉันเลยโอ้ my god โอ้พี่แกโกรธอะไรขนาดนี้ อุ้ย โอ้พี่แกทำอะไร โอ้ my god พี่แกไล่ฆ่าพวกเราพี่แกโกรธอะไรมาเนี่ยเราอาจจะมาแอบแถบนี้ก็ได้นะทุกคน โอ้ my god โอ้ my god โอเคเรามาตรงนี้ดีกว่า มาตรงนี้ แล้วไปทางไหนต่อ ไปทางไหนต่อเราควรไปทางไหนต่อ <laughs> ทำไม มันเกิดอะไรขึ้น มันกำลังมีใครวิ่งมาทางนี้หรือเปล่านะโอ้ my god เอาชีวิตรอดให้ได้โอ้ my god อุ้ยมันไล่ฆ่าคนอื่นอย่างเมามันมากโอเคโอเคมันไล่กินคนอื่นแล้วเจ้าอ้วนนั้นมันบ้าไปแล้ว อย่านะ โอ้นายเสื้อนายสวยดีนี่ เสียงมันเหมือนมาทางซ้าย นะ โอ้ my god นายรีบหนีกันเถอะ โอเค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  มาตรงนี้เสียงเหมือนมันมาทางนี้เสียงเหมือนมันมาทางนี้เราวนอยู่อย่างนี้แหละ จุกฮะโอ้ยนายบินได้ด้วยเสียงมันมาทางไหนฮะนายใจเย็นนะนายโอ้ my god โอ้ my god นายลากมันมานี่ทำไม อย่านะอย่านะโอ้ my god เราจะรอดไปได้ไหมเนี่ย โอ้ my god เขาตายกันรัวๆเลยน่าจะมีฉาก jump scare ที่เยอะมากโหนี่เลือดสาดเลย โอ้ช่วยด้วยครับเจอมนุษย์กินคนโอ้ my god ร้านอาหารแห่งนี้บ้าไปแล้ว โอเคเขามานี่กันทำไมอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมุมมองคนที่หนึ่งดีกว่า โอเคอะไรอะไรโอ้ my god โอ้ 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 my god เปิดสิเปิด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 โอ้ my god เราจะแอบอย่างนี้ได้หรือเปล่าอีก30วิสุดท้าย โอ้ my god ตอนนี้กลิ่นตัวเรามันออกมาแล้วโอ้ my god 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 ตอนนี้พวกเขาไปไหนกันอะเร็วเร็วเร็วนายนายนายเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ เร็วเลยเร็วเลย มันกำลังมาทางนี้เหรอ โอ้ my god โอ้ my god 10วิเอ้ยไม่ดิอีก10กว่าวิเร็ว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 เปิดสิ เปิด อย่าได้ขาดอย่าได้ขาด มีไหมมีไหม ดูเหมือนจะไม่มีมานะทุกคนดูเหมือนเราจะรอดได้ โอ้ my god ไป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 สิออกทำไมออกไม่ได้ ออกกันนี่ออกกันนี่ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรโอ้ my god มันวิ่งมาตรงนี้อ๋อจับมันออกไปนะทุกคน โอเคเรารอดแล้ว นึกว่าเราจะแพ้โอ้ my god ใจหายมาเลยเรารอดจากมนุษย์กินคนแล้วนะทุกคนตอนนี้โอเค มา อยู่ต่อสวัสดีคุณชอบอาหารอะไรฉันชอบ ฉันชอบ อะไรอะ KFC อ้าวไม่ทันซะแล้ว โอ้ my god เราพูดถูกล่าเหมือนเดิมเหรอเนี่ยโอ้ my god ผมโดนมันทับ โอ้ my god โอเคโอเคอุ้ยอย่านั่งสิอย่านั่งสิ เราต้องรีบไปหาที่แอบโดยด่วนเลยนะ ไม่งั้นมันจะกินเจ้าตัวนี้เป็นคนแรกแกจะทำอะไรแกจะทำอะไร แกจะทำอะไร โอเคโอเคทุกคนมันวิ่งตามไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหยียบเรานะทุกคนโอเคมันยังไม่จับเรากิน โอเคถือว่าดีมากเลยอะแต่มันจะจับเรากินภายในไม่ช้านี้ ดังนั้นค้นหาที่แอบดีกว่า ที่แอบที่แอบที่แอบ ที่แอบอยู่ไหนเอ้ยที่แอบ ที่แอบที่แอบ ที่แอบที่แอบ ที่แอบ ตรงนี้ด้วยกัน โอ้ my god ตรงนี้ น่าจะรอดได้อยู่โอ้ my god มีคนตายนายอย่ามาตรงนี้นะฉันคือสุคุนะเชียวนะ มันจะกินฉันไม่ได้ฉันนี่แหละต้องกินมันโอ้ my god โอ้เท้าคน โอ้ my god โดนกินอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้ อุ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้ยน่ากลัวนะเนี่ยทุกคน อู้ทุกคนฟังเสียงดิมันฉีกกระชากเนื้อร่างของใครไปน่ะ โอ้ my god เบคอน นายต้องตามฉันมา เราต้องออกไปจากที่นี่ด้วยกันโอ้ my god เสียงมันหุย อุ้ยมันเข้าห้องน้ำเหรอเนี่ย โอ้ my god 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 ไปทางนู้นไปทางนู้นมันไปทางนู้นโอเคเราต้องรีบหนีให้เร็วที่สุด หนีให้เร็วที่สุดหนีโดยด่วนเร็ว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  เหลือสองคนสุดท้าย สองคนสุดท้ายเอาไง สองคนสุดท้ายเอาไง สองคนสุดท้ายโอเคเหมือนมันจะลากมาหาผมหรือเปล่าจังหวะนี้ผมวิ่งสวน ผมวิ่งสวนมาทางนี้ ผมวิ่งสวนมาทางนี้ แล้วรอดไหมรอดไหมเอ่ย แล้วยังมีทางไปอยู่ ยังมีทางไปอยู่ยังมีทางไปอยู่โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันเปิดเผยตำแหน่ง มันเปิดเผยตำแหน่งโอ้ my god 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 50 วิสุดท้ายมันจับคนอื่นกินอยู่เหมือนมันจะไล่ตามผมมาหรือเปล่าโอเคต้องรีบหนีละต้องรีบหนีละ โอเคแอบที่เดิมโอ้ my god อุ้ยเสียงเท้ามันสั่นมาก ดังสนั่นไปทั่วหมด โอเคเหมือนมันอยู่ทางซ้าย ใช่ไหม นั่นไง ไปแล้วทุกคน อุ้ย น่ากลัวเกิน โอ้ my god โอ้ my god อีก10กว่าวิ ทนไว้พวก ประตูใกล้เปิดแล้ว โอ้ my god ดูมันกินสิ1วิ0วิ สวยเรียบร้อย โอเค รอดแล้วใช่ไหม ใช่ ดูเหมือนเราจะรอดแล้ว โอเค ไปดีกว่า ไปดีกว่า อุ้ย ตรงนี้มีเปลือกกล้วยด้วย สงสัยมันคงเหยียบแล้วลื่นล้มนะทุกคน แล้วไปทางไหนแล้วเนี่ย โอเค ทางนี้สินะ ไปเลย ไป ไปซะ ไป โอเค ทุกคน เรารอดได้เป็นเกมที่2แล้วนะ ต่อไปเกมที่3เราจะได้เป็นเจ้าคนอ้วนนั่นไหม โอ้ my god ครั้งนี้ใครเป็นแล้วเนี่ย อุ้ย ระเบิดเลยเหรอ โอ้ my god ครั้งนี้คืออะไร อุ้ย ครั้งนี้เราหล่น ครั้งนี้แปลกนะทุกคน ครั้งนี้แปลกใหม่ ครั้งนี้แปลกใหม่ โอเค ใต้ดินเหรอเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god เราอยู่ใต้ดิน โอ้ my god หนีเหรอ ทางไหนตามพวกเขาไปแล้วกัน รอฉันด้วยพวก รอฉันด้วย รอฉันด้วย มันไล่ตามมาแล้ว มันไล่ตามมาแล้ว มันไล่ตามมาแล้วพวก มันไล่ตามมาแล้ว โอเค โอเค มันไล่ตามมาแล้ว มันไล่ตามมาแล้ว โอเค ยังรอดอยู่ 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 โอเค โอเค ยังรอดอยู่ โอ้ย ฉันเสียเลือด โอ้ my god โอ้ my god ผมมองนี้ดีกว่านะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ขวาสินะ โอเค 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 อุ้ย โอเค ยังรอดอยู่ ชึบ แล้วไปไหนต่อเนี่ยโห มืดมาก มืดมาก โอ้ my god โอ้ my god โอเค ฉันรอด โอ้ my god ครั้งนี้เราหนีออกจากหลังร้านนะทุกคน โอเค แปลว่าเมื่อกี้เราไปหลังร้านมาแล้วโดนมันไล่ล่า เลยยังรอดได้อยู่อีกอะทุกคน สุดยอด อะไรเนี่ย ฉันมีทอน118เอ้ย118เอ้ย618คืออะไรอะทุกคนเมื่อกี้ คนเมื่อกี้คืออะไร ทอน618คืออะไรทุกคน สิ่งที่เราควรทำนั่นก็คือ หาที่ซ่อนนะทุกคน หลังจากเขาคุยกันอยู่ โอเค ต้องหาที่ซ่อน ไวที่สุดเลย เอาให้ไวที่สุด โอ้ my god โอ้ my god โอเค เราจะรอเขาวิ่งเข้าไปตรงนั้นนะทุกคน แล้วเราก็จะวิ่งสวนกลับไปแอบตรงที่เดิมตรงนั้นนะ โอเค ปลอดภัยแน่นอนนะทุกคน 510 ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god โอเค 2 นาทีกว่านี้ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ จนกว่าหน่วยกู้ภัยจะมาช่วยเรา โอเค โอเค มันออกมายังอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god เหมือนมันจะมาทางนี้ อุ้ย เสียงมันอยู่ด้านซ้าย โอเค มันน่าจะทำลายเขาไปแล้วล่ะ โอเคเพื่อน นิ่งไว้ นิ่งไว้ โอ้ my god โอ้ my god เขาฆ่า โอ้ my god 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 แล้วเราก็มาแอบตรงนี้ที่เดิม โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god แย่มาก เป็นอะไรที่แย่มาก โอเค โอเค มันไปทางไหน ว้ายว้ายโอ้ย โดนมันกิน โอ้ my god เรียบร้อยตายเลย เรียบร้อยไหนแน่เจ้าอ้วนนี่ ฉันเหลือแค่หน้ายิ้ม หน้ายิ้มเปล่าๆนะทุกคน โอเค ทุกคนไปไหนแล้ว โอเค ทุกคนมาอยู่นี่ อะไรเนี่ย หน่วยกู้ภัยเหรอ เราต้องรีบโทรแล้วล่ะเพื่อน เราจะอยู่ได้อีก <laughs> ไม่นาน โอเค เหมือนมันจะเฝ้าทางออกไว้หรือเปล่า โอเค ไปเลยไปเลย โอ้ my god ไม่อยากเชื่อเลยว่าเกมที่3จะไม่รอด อุ้ย ตรงนี้ออกไม่ได้ โอเค มาแถบนี้หน่อยแล้วกัน มีไหม โอเค ตรงนี้มีที่ซ่อนอยู่ โอเค เราต้องรอดแน่ เราต้องรอดแน่ หน่วยกู้ภัยต้องมาช่วยเราในไม่ช้านี้ ตรงนี้แอบได้นะทุกคน โอเค แอบไปก่อน แต่มันคงไม่มาหรอก โอ้ my god 40 วิสุดท้าย โอ้ my god มีกลิ่นตัวขึ้นมาแล้วสิ อ๋อ กินจากถังขยะเหรอ อ๋อ โอเค โอเค มาทุกคน 30 วิสุดท้าย โอไฮโอ นายมาแอบกับฉันแล้วเหรอ โอเคเพื่อน เราแค่ต้องแอบตรงนี้ ฉันตาย ไม่ต้องห่วง ฉันก็ตายเหมือนกัน แล้วฉันก็เกิดมาใหม่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันอึในห้องน้ำเหรอนั่น โอ้ my god <laughs> แดงเทือกเลยจุดตรงนี้ 10 วิสุดท้าย 10 วิสุดท้าย เร็วเร็วเร็ว เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็ว 6 วิ 5 4 3 2 1 0 ตายไป1คนนะทุกคนตรงนี้ โห ตาแดงเชียว <laughs> ตาแดงแจ๋เชียวทุกคน ไปเลยครับคุณตำรวจลากมันไปซะ เฮ้ย อย่าโผล่มาให้ฉันเห็นอีกนะ จะอ้วนนี่ ออกไปเลย ชิว โอเค เรายังรอดปลอดภัยอยู่ ฉันชนะ <laughs> ฮ่าฮ่า อะไรเนี่ย โอเค อีกแล้วทุกคน มา ครั้งนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นคนอ้วนเหมือนเดิม โอ้ my god แต่ครั้งนี้เขาวิ่งเร็วมาก เฮ้ย นั่นกล้องถ่ายรูปนี่ แล้วเราเก็บไงอ่ะ เก็บไม่ได้เหรอ กล้องถ่ายรูปเก็บไง เก็บไงเอ่ย โอเค รู้เหมือนจะเก็บไม่ได้นะทุกคน เราต้องหนีไปจากเจ้าคนอ้วนคนนี้ มันจะฆ่าเรา โอ้ my god มันฆ่าคนนั้นไปแล้วไงล่ะ โอ้ my god เสียง โอ้ my god โอ้ my god เป็นอะไรที่โอ้ my god มาก โอเค เราจะแอบอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะวิ่งสวนกลับไปตรงนั้นที่เดิม โอเค รอมันไปกันนะทุกคน มันจะนิ่งนะ มันเฝ้าหรือเปล่า ใช่ไหมมันเฝ้าใช่ไหม โอ้ my god มันตะโกน มันอยู่ตรงนั้นทุกคน โอเค มันไปแล้ว มันไปแล้ว จากนั้นแล้วก็มาแอบ มาแอบ มาแอบเลย จังหวะนี้ต้องหาที่แอบจุดเดิม นี่ไง 100 กว่าวิเรารอดได้แน่นอน นี่ทุกคน เราว่าเราต้องแอบตรงนี้หรือเปล่า โอ้ my god 90 วิ 90 วิโอเค แอบได้ไหมรอดได้เปล่าเอ่ยรอดได้เปล่าโอไฮโอโอไฮโอเร็วเร็วเร็วแอบโอไฮโอ โอไฮโอ โอ้ my god โอไฮโอนายเอาไปได้ขาดนะโอไฮโอไม่นะโอไฮโอกำลังลากเจ้านั้นมาหาผมหรือเปล่า โอไฮโอไม่น่ารอดโอไฮโอนี่นายทำอะไรลงไป โอไฮโออย่าบอกนะว่านายลากเจ้านั้นเข้ามาที่นี่ โอ้ my god นี่คือกล่องพัสดุ เร็วๆมารับมันไปทีตำรวจ หุ้ยนี่มีเปลือกกล้วยลื่นล้มอยู่โอเค โอเคมันเปิดโหมดเอาจริงแล้วไงตอนนี้ทุกคน โอเค เหมือนมันกำลังจะไล่คนนั้นอยู่หรือเปล่า ใช่ไหม งั้นเหมือนคนนั้นพยายามจะล่อออกไปห่างจากพวกผมอยู่นะ โอเคโอเค เราจะรอดกันใช่ไหมโอไฮโอฉันขออยู่หลังนายแล้วกัน เข้าใหม่ก็ คนนั้นโดนไปแล้ว คนนั้นโดนเข้ามาแล้วไง โอเคมันวิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางนี้โอเค โอเคแล้วผมหนี แล้วผมหนีต่อแล้วผมหนีต่อ40 วิ 40 วิหนีได้ไหม โอเค30 วิแล้ว โอ้ my god โอ้ my god 30 วิแล้ว30 วิแล้ว30 วิแล้วพวก30 วิแล้ว โอ้ my god 30 วิแล้ว เหมือนมันกำลังจะมานี่30 วิ โอ้ my god มันหาผมไม่เจอทุกคน10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย มันหาผมเจอเปล่า เหมือนจะไม่เจอเหมือนผมจะรอดนะ ถึงมันจะเอาจริงขนาดไหนก็ตามแต่มันก็ยังสู้ผมไม่ได้ โอเครอดละ รอดแล้วล่ะอย่างนี้ รอดแล้วล่ะโอเคตำรวจจับมันไปเลยตำรวจนี่มันอยู่นี่ทุกคน นี่จับมันไปเลยตำรวจมันคือฆาตกรโอเคเรียบร้อย เกมนี้เราก็รอดอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะทุกคน โอเค เย่หนึ่งมูลคืออะไร ก็เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมส่วนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย